ໄປແມ່ໂຄກິນກາງເວັນ ນີ້ແມ່ເພິ່ນມັກໂຄແມງກະຈີປົ່ນແຈ່ວ. ເກັ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄົນນະ ພຸ້ນ ຜູ້ບ່າວນ້ອຍທັງໝົດ. ແຊບບໍ່ຕານ້ອຍ? ແຊບບໍ່ຊ່ວຍ? ແຊບບໍ່ວ່າ? ແຊບ.
ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຊົມຊ່ອງບ່າວແປງ. ມື້ນີ້ບ່າວແປງອອກມາແຕ່ດຶກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາຕອນເຊົ້າໆ ອອກມາຕາມທົ່ງນະ ອອກມາໂຄແມງກະຈີແລ້ວ ໂຄແມງກະຈີໂຄເຂົ້າໄປຫາ ເພາະວ່າແມງກະຈີມັນເຂົ້າເລີຍນີ້ນະ ຫາແມງກະຈີກ່ອນ ເອົາມືຂຸດຕາມຂີ້ຄວາຍລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ເບິ່ງດຽວເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ ມາກໍເຫັນລົດຂີ້ຄວາຍ ນີ້ ຈັບເປະໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ຂ້ອຍຊິຂຸດລອງເບິ່ງນີ້ ນີ້ ຫາຂຸດແມງກະຈີມາກິນປັ້ນເຊົ້າກ່ອນ. ໂອ້ ມີເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເຂົ້າແລ້ວ ນັ້ນນີ້ ພີ່ນ້ອງນີ້ ໃຊ່ເດີ ຕົວໜຶ່ງນະກິນນີ້ ເຂົ້າແລ້ວນະ. ມີເຫັນຊ້ຳ. ແລ້ວດີເຫັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍນະນີ້ ເຮັດອະລຸດຢູ່ນຳຂີ້ຄວາຍນັ້ນ. ແຄ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງຂີ້ຄວາຍນີ້ ແມງກະຈີຢູ່ນີ້ລະ. ມື້ນີ້ເອົາຄຸມານຳນະ ເສື້ອຄຸນະ ຢູ່ເສື້ອຂອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ແມງກະຈີເຂົ້າແລ້ວເດ້ນີ້ ອັນນີ້ ໂອ້ ຂຸຍນີ້ເຂົ້າເນາະ. ອັນນີ້ ໂອ້ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ການກາງຄືນ ການກາງຄືນ ຖ້າມີເວລາມາຊິ ກາງຄືນກໍໄດ້ຄືດຽວນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ສອງກອງນະນີ້ ຕິດດຽວເລີຍ ໜ້າຈະມີຫຼາຍນະ. ໂອ້ ສອງກອງ ສອງກອງຕິດດຽວເລີຍ ເພາະວ່າໜ້າຈະຫຼາຍ. ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
แมงจุจีขี้ควายพี่น้องเอ้ย มันเข้าลายนี่ ใต้กลางคืนเอา สานเอาหมดนี่แล้วก็ไปไล่น้ำพี่น้อง ให้เป็นอันนะให้เป็นเครื่องคู่ คืนไหน คนเคยกินก็ว่าขี้เดียดนะว่าสกปรกนะ คนเคยกินก็ว่าแซ่บนะ เฒ่าแก่บ้านเฮาเคยกิน กินมาแต่รุ่นเก่าๆ พ่อแม่พี่น้องเฮา รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮา แซ่บของมันนี่ อาหารพื้นบ้าน มีวิตามินดีเด้ ขี้ควายนี่ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่นะ แกงใส่หน่อไม้นี่ โอ้ โคตรแซ่บเลย คนเลยเคยกินเนี่ยว่าแซ่บ คนเลยเคยกินนี่ โอ้ แซ่บแบบสุดๆ เลย พื้นบ้านนี่ โอ้ แขนเด้ ควายกำลังออกหากินหญ้าพี่น้องเอ้ย ตะเว็นพวมขึ้น ควายมักออกตอนเช้านะควายนะ ตอนเที่ยงนี่ย่อม ฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่ มาเอากองนี้ก่อน เห็นแล้วนี่ ถ้าเป็นกองเก่านะ มันมีค่อยมีไปเลยนะ อันนี้เก่าแล้วนี่ ขี้ได้สองมื้อแล้วตัวนี้ แต่น่าจะยังมีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ ถ้าใหม่ๆ ขี้มันคืนนี่นะ มันขี้หลาย แต่ว่านี่ มีอยู่ มีหลายเลย ผมให้จะหลายกว่า มันเป็นขี้ดินทรายแม่น้อย โหง่ายอยู่ อ่อน มันเป็นดินทรายมันง่าย เมื่อกี้นี่เป็นกองเก่าพี่น้องเอ้ย มันมีไปเลย ถ้าเป็นกองใหม่เมื่อกี้นะ อันนี้กองเก่านี่มีดอก กองใหม่ๆ นะ เมื่อกี้นี่หลาย ตัวนี้ใหม่อยู่ Peng เอาตัวนี้ก่อน นี่ใหม่ๆ แมงจีท่านเฮาหลาย คันแมงจีเฮาหลายนี่มาสายนี่มีท่านเขา เอามาแล้วพี่น้องเอ้ย มาส่ำนี้นะ อันนี้คือแมงจีท่านเฮาหลาย คนทันละมา ทันละมาหา เขาว่ามันทันละมีนะ คนทันละตกเด้ คนทันละตกเถือๆ นะอยู่บ้านนี่นะ ฝนตกจักรอบนึงนี่ โอ้ย หากินนี่หยังก็ได้ ฝนตกรอบนึงละ หากินหยังก็มี เลอก็มี ฝนตกไว้ประมาณจัก 4-5 มื้อ อาทิตย์หนึ่งนี่ ไปหากิน โอ้ เลอก็มี มีไปเลยให้สามตัว ตัวนี้ ไอ้ตัวใหม่ พี่ ตัวนี้ สามกอง สี่กอง พี่น้องเอ้ย นี่ กองนี่ใหม่ๆ เยี่ยมเลย โอ้ แต่กลางคืนนี่ม่วนทั้งกองนี่นะ ขี้ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าแล้วนี่ ยังเป็นเหนียวมันอยู่ ขี้แต่เช้านะ ขี้ตอนดึก ขอโทษขออภัยนำผู้ที่บ่กินเด้อ แม่พี่น้องเอ้ย ผู้กินก็ว่าแซ่บ ผู้บ่ขี้เกียจก็ว่าแซ่บนะ โพนโง่โพนควาย ขี้งัวควาย เพเขาก็ยังปั้นกิน ปั้นกินน้ำขี้มันนี่ เชยมาเพกิน
โอ้สับก็มีตุยเลย พี่น้องเอ้ย พ่อพี่น้องซอยตะเวนขึ้นสูงละ ก็กะ หาอีก กองช่องกองกับมือละนั่นนี่กองนี้ งามๆนั่นเห็นงากินนี่ คือจะมือแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ใหม่ๆเนี่ยมื้อเช้าเลยเนี่ยนั่นเปียกๆอยู่นั่นนี่ เห็นบ่ สวยละสิมือละ เราได้หลายบ่ตัวนี้ ไหนคุยมันนั่น เช้านี้เลยนะ มีอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย มีอยู่มีอยู่ จับดูได้นี่มีขี้เดียดได้ พอเคยกินดิ เฮ็ดบ่ได้กิน ก็ลิ้นขี้ คนที่บ่เคยกินก็ลิ้นขี้ บ่าวแปงก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อ คนที่ขี้เดียดและคนที่บ่กิน แท้จริงแล้ว จริงๆ แล้วมันจะเป็นอาหารพื้นบ้านนะ ของในขี้อร่อยสุด ขี้งัวขี้ควาย เหลือแต่ฮูใหญ่มัน ฮูใหญ่บ่าวแปงไปขุดเอาละ เมื่อยละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วมื้อนี้นะ เบิ่งพอเดียวอยู่เฮือน พ่อแม่พี่น้องเด้อ มันสายแล้ว แดดขึ้นแล้ว ฮ้อนแล้ว ได้ก็มีหลายปานเลยนั่นน่ะนี่ แต่เฉพาะกินพอดีเฮ้ยอีเมะนะ อีเมะจะกินแมงกุจี้โคป่นแจ่วนั่น ก็เลยมาขุดเฮ้ยอีเมะแน่ คันได้หลายก็บ่าวแปงสิโคนำ บางทีก็ไปโคนำมื้อนี้ ที่ก็ไว้เฮ้ยอีเมะนะ นั่นนี่พี่น้อง ได้หลายเติบนะ แล้วมันถ้วยน้อยนึงละ ค่อยสิล้างแช่น้ำก่อน เอาไว้เฮ้ยอีเมะนะ เฮ้ยอีเมะโคกินกลางเว็น อีเมะเพิ่นมักโคแมงกุจี้ป่นแจ่วนี่เมะนะ เฮ้ยอีเมะมันได้หลายนะ ค่อยกินนำใหม่นะ นี่เฮ้ยอีเมะ อีเมะเยอะ โคมันก็เป็นป่นแมงกุจี้ ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็เยอะนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือผู้เฒ่าในเมืองนะ ผู้เฒ่าคนเก่าเลย มากินของพื้นบ้าน เขาเคยกินตั้งแต่ยังน้อยๆ แต่กี้แต่ก่อนน่ะนะ ถ้าบ้านนอกบ้านนาเฮา ของในเมืองเพิ่นมีมักสิ มันเป็นของแบบอันนั้น มีมักของพันธุ์ มักของธรรมชาตินะ เป็นหมูเป็นไก่นี่ก็มีมักได้ มีในของตลาดได้ เพิ่นมักกินของตลาดไปเลยได้ ซี้นอาหาร เอามาธรรมชาติเพิ่นกิน หลายเติบ ล้างสะอาดนะ ล้างไว้ก่อน พ่อแม่พี่น้อง โคกุจี้ก็มาแล้วก็ ไปนั่นก่อนไปดึงน้ำสร้างขึ้นก่อนน้ำสร้างอายเพิ่นสร้างอายฟันเพิ่นรุดแล้ว มันรุดลงพื้นพุ่น วันนี้เราไปพาเดียวยอกขึ้นเอามาเฮ็ดใหม่อีกนะ เพ่แล้วพี่น้องเอ้ยเสียเงินนี่แล้วบัดนี้ไปเบิ่งก่อน มาฮอดนะพี่น้องเอ้ย โอ้ปีนี้เนี่ยมาโหดนี่เป็นขนาดพี่น้องเอ้ยเต็มดกเป็นเต็มกกเต็มกกแต่ละดกนะแต่กกนั่น ดกขนาดนั้น มาโหดนี่ นี่
มาโหดมาธรรมชาติ
กกนี่มาโหดอย่าพลาดหน่อยนึงเด้อมันจะมีหวานกูนี่กกนะ หวานเนี่ย เต็มเลยโอ้ กกนั่งติ๊กดำๆอยู่นะพี่น้อง นี่ดอกคูณเดียวกันดอกคูณอ้อในสงกรานต์นี่ประมาณ 3-4 มื้อสงกรานต์นี่ ดอกคูณเหลืองแล้วยำเลย เลยบ่แปลงขี้ไทยสงกรานต์สงพระธรรมพี่น้องเบิ่งปีนี้ ข้อยก็ไปได้ดินสงกรานต์อยู่บ้านตั้งแต่8 ปีละ ปีนี้ละข้อยสิมาเปิด บรรยากาศ นี่พ่อแม่พี่น้อง รกข้างกกนี่กะ กกสอง กกที่สามนี่ดำๆอยู่นะนี่พี่น้องมาฮอดแล้ว อายไปดิโหเลยนี่หานี่มันรุด
อย่างกาวนั่น
นะฮะ
ขอที่กาวหน่อย
ตกความมายอกวันนี้ก็อาจงคนมีได้พี่น้องเลย
ดึงลงมาหลุดพุดพอแล้ว
มวยขนาดมีขึ้น วันนี้พอเดียวยอกทำการยอก ไม่พอถ้ามันขึ้นมามันยอก
แล้ว เล่นน้ำมันรออยู่นะ
มันพุ่งขึ้นมา
น้ำอยู่พี่น้ำนั่น
น้ำนะน้ำแต่มันลงแล้ว
ไม่
โอ้ย
มาพี่น้องทำการยอกก่อนน้ำทั้งขึ้นนะน้ำขึ้นแล้วก็นัก
ว่างได้ยอกแม่มันรุดได้แม่รุดได้
นี่ พอน้องแต่ยอกก่อนนะ
โถยรุด รุดพุ่งโลด นี่แม่
คนใช้ยอกเป็นคนยอกอ่ะคอยเขายอกก่อน
ใจโยน พยันตัวนี้มันละหักนี่รุดได้ของแม่รุดยกอันนั้นรุดเลย
มา
ดึกว่าวรุดโลด
ยอกคนมือกับหมอวานนี่ จะน้ำหลับมันขึ้น
เจอคู่เลย ท่านเอาข้ามมาข้ามเลย
นี่คือครับ
ข้ามมาส่งน้ำเนี่ยไก่
ไอ้คนนี้เลย
ผู้ชามตัวน้ำมาไก่
มาเป็น
ไอ้คนเนี่ย ที่แม่งไหม คุยแล้วได้ลงพื้นมาท้อได้ พันไม่ได้ น้ำมันขึ้นนี่นะน้ำแดงขึ้นละ
นะแต่ชิงนะ เป็นเดียวเรื่อยๆแล้วแต่มันขึ้นแล้วมันขึ้นมาเรื่อยเลยมันมีโยกลงแล้ว หลายคนเป็นนะมันขึ้นมาอยู่อันนี้สองคนวานเป็นมือ พอได้ยอกนะไอ้น้อง ยอกถุงขึ้นรู้ว่ามันละขึ้นบ่มัน
โอ้
มา ลง
คือขนาดรถ
เบิ่งไป มาบอกมา โอ้ยกำลังขึ้นนี่ได้มาหึงมันลงเลย
หักยาวมันนะหุ่นน่ะ
ไปตัวนะ
วิ
ก็ได้สองยกแล้วนะ
แห้งกันยังมันขึ้นเลย
ยังทะละขึ้นเลยขึ้นไหวยังเลย หลายมือแล้ว
ลงมาพื้นดินเลยทอดนั่นแหละทำไมผมมียาวก็ทอดใช่
นี่ส่งอีกปองเบิ้ง ทำไม่ได้ก็ทอดแล้วมัน
เชื่อมลงยาว
มือพี่น้องเลย
ทอดแม่ผมเลยไม่น่าไปทอดนี่นะเจอได้ ทอดไปต้องแล้วมือหน้ามือหน้าลาเยอะมือพักเจ็บบ่ เพราะมีเลยคนบอกว่ามีต่อทอดที่ทอดอยู่ยักษ์ทอด ทอดมาเด้
แปดทอนแปดทอน
ยักษ์ไปทอดนะ
อันนี้หักนี่
ที่ไปทอดนี่ได้
อันนี้หักแล้วนะ
แปดทอนมือนั่นนะ
โถใหญ่นี่หักแล้วเช้ามันลงแล้ว
นี่ได้
มันลงแล้วนี่นะ
เออคือว่าแปดทอน
นี่ได้
มันลงแล้วเช้าโลด
ว่ามันลงแล้วล่ะ บ่ขันทอดนี่ขนำมีเฮาอยู่ข้างขึ้นมา
มีได้ไหมพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนใจละ โอ้มานั่งเชียร์ลำฮอนเมย วันนี้นะว่าสิถาม โทรถามคนที่เขามาซักคือก่อน เขาละเฮ็ดแนวเลย บางทีเขามาเบิ่งเฮอนะครับเขารับประกันเฮอ นี่ น้ำมันก็ ขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าวันนี้ อ่ะวันนี้ก็ แปลงก็สิไป หาเลาะหาชื่อหมูก่อนพี่น้องเอ้ย หาปนาขามก่อนนาขามน่ะเล่าพุ่นละ ไปกับอายสองคน มาให้พี่น้องเอ้ยมาเฮือนละ หาชื่อหมูก็เลาะสามบ้านมีได้ไปกับอายเพิ่น แบตหมดไปแล้วก็ถือแบตไปก้อนเดียวนึง มีท่ายเลยหมูก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเป็นฮ้อนมาแดดนี่มาชมก่อน ชมมัน บีได้เสิร์ชไปได้เลย ชมโคลนเกือนี่ เกือเพิ่งนูเข้ามามาอีกชมชู มาไหม นี่ ไปพัน ชมก่อน
หอมแล้วก็หอมลงมาต่อนี่
นี่กับกูพูดนี่ เอาหมด
ได้บอกแก่เลยทั้งหมด แก่ปลาได้มัน
ไปกุ้งหอยจำนี่ก่อน
ที่ฝา
ตักเขาน้อยทำ
เก่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายคนนะ บุญผู้บ่าวน้อยถึงหมด แซ่บบ่ตัวน้อย แซ่บบ่ช่วย แซ่บบ่ป่ะ แซ่บ โอ้แซ่บพ่อแม่น้องเอ้ยกินหลายคนนี่ ลุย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  นี่
อ้าว
แซ่บแซ่บลุยลุยลุย พอละกินดูนะ
ยาวกินค่ะ ยาวกินค่ะ นี่บอก แม่เขาปวดคือแม่เขาจ้า
มาพ่อแม่น้องมื้อนี้ก็ไปฮอบทีมฮอบแดนนะ หาชื่อหมูสามบ้านมีได้นะ มากะถ้าไปกินข้าวเป็นกะชมจับเกลือก่อนกับหมูก็เล็กน้อยก็แซ่บมากินหลายคนนะ อ่ะคอยกะขอมกออกใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ที่ติดตามรับชมช่องของคอยมา โดยตลอดนะและมีความโฆษณาคือ Peng ก็ขอขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกคนเด้อและพ่อแม่พี่น้องปาลุง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ความว่า สบายดีบ๊ายบาย